สวัสดีครับ รังบอนคอนหวันนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมบอนสีอีกตู้หนึ่งนะครับ ของรังบอนคอนหวันที่ ได้ทำการเพาะเลี้ยงไว้นะครับ ก็ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวก็ต้องมาคอยชมกันนะครับว่า รังบอนคอนหวันจะมีบอนเด็ดๆอะไรให้ กับแฟนๆ YouTube แฟนๆเพจแล้วก็แฟนๆ TikTok ได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวมาชมตู้นี้กันเลยครับ ตู้นี้นะครับหลายๆท่านก็คงจะได้เห็น รูปภาพที่ ผมลงให้ชม ถ่ายรูปบางต้นไปบ้างแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า มีอะไรบ้าง สำหรับบอนสี ตู้นี้ของรังบอนคอนหวันนะครับ ฝนตกนะครับ ตู้ก็เลยเปียกหน่อย ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับ อากาศกำลังสดชื่นสบายๆ นี่เลยครับต้นแรก เมืองเกาะเกร็ดนะครับ สวยมาก ต้นใหญ่มากนะครับ ดูจากมือผมนะครับ ต้นนี้ใบใหญ่สวยงามมาก เข้มนะครับ ใบนี้เหลือง ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเหลืองนะครับ แต่จริงๆสีเหลืองเลย เดี๋ยวผมต้องออกไกลๆนะ ความสมบูรณ์ ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ ใบทรงสวยครับ กลมสวยงามจริงๆ ข้างในนี้ก็เมืองเกาะเกร็ดเหมือนกันนะครับ เมืองเกาะเกร็ดเป็นบอนสีที่ชอบแดดนะครับ ก็ควรจะ ให้แสงสว่างถึงหน่อยนะครับ นี่ก็ลูกเขา เป็นหน่อนะครับ หน่อที่แยกออกมา สวยครับ ต้องขอชม ผู้ผสมสายพันธุ์ อาจารย์ปอนะครับ สวนมณีมน ที่รังสรรค์บอนสวยๆมาให้เราได้ชมกันนะครับ รังบอนคอนหวันก็ได้ครอบครองไว้จำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็เริ่มใช้เมืองเกาะเกร็ด เป็นแม่พันธุ์หลักนะครับ สำหรับขยาย บอนสีที่ทางรังบอนคอนหวันได้ทำเองอ้าวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เจออะไรขึ้นมาแวว ต้นนี้นะครับ มีดอกนะครับ โอ้โห เยี่ยมเลยนะครับถือเป็น รางวัล แห่งความเพียรพยายามในการเพาะเลี้ยง น้องเขาตอบแทนให้ดอกเรามาแล้วครับเมืองเกาะเกร็ดอาจารย์ปอ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขอชมหน่อย ได้ดอกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาคอยดูกันว่า เราจะเอาผสมกับอะไรดี ต้นนี้ก็สวยนะครับ ไม่แพ้กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราคงจะรอต้นนี้เหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับมาชมนี่ มณีล้อมเพชร ก็เป็นไม้ของอาจารย์ปออีกเหมือนกันแหละครับผู้ผสมนะครับ แต่ผู้ถือสิทธิ์นี่รู้สึกว่าจะเป็นอีกท่านนะครับผู้ที่ ได้ครอบครองสิทธิ์ไปนะครับแต่ว่าผู้ผสมก็คือ อาจารย์ปอ สวยครับ ใบด่าง ด่างสวยงาม มาชมต้นนี้ก็คือเมืองเกาะเกร็ดเหมือนกันนะครับ โอ้มีหน่อเต็มเลย ยังไม่ได้แยกเลยนะครับ มีหน่อด่าง เอื้อมไม่ถึงนะครับเพราะว่าต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยตรงนี้นะครับจะสังเกตว่า ตู้นี่กว้างเมตรหนึ่งนะครับ แต่ว่าใส่ได้แค่2ต้น ก็จะเต็มแล้วนะครับ อันนี้เป็น ลูกไม้ ที่ ผมผสมเองนะครับ รังบอนคอนหวันเป็นผู้ผสมต้นนี้ขึ้นมา ใบกลมสวยงามเลยครับ จะคล้ายๆกับ ขุมทองนะครับแต่ว่าเขาไม่กัดสีขาวหรือสีชมพูนะครับ ผมก็เลยเรียกชื่อเล่นๆเขาว่าขุมทองเขียวนะครับ เพราะว่าลักษณะใบคล้ายกัน เดี๋ยวผมให้ดูขุมทอง นี่ขุมทองจะเป็นอย่างนี้นะครับ ขุมทองใบกลมๆอย่างนี้นะครับ ของเรารังบอนคอนหวันขุมทองเขียว <laughs> เกิดจาก แม่ยอดมงกุฎนะครับผสมกับลูกไม้ ผมทำฝักนี้นะครับได้อย่างนี้มาเพียงแค่ต้นเดียวนะครับ สวยมาก มีลักษณะใบกลม ภูมิใจนำเสนอเลยนะครับ เดี๋ยวคิดว่าคงจะต้องหาชื่อให้เขาสักหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่า จะมีหน้าไม้ซ้ำกับใครบ้างหรือเปล่า แต่เอกลักษณ์เด่นๆของเขาก็คือใบกลมนะครับกลมเกือบจะเป็นถ้วยอยู่แล้ว แล้วก็เม็ดใหญ่ เม็ดขาวใหญ่เม็ดแดงใหญ่ ตอนแรกจะขาวชัดกว่านี้นะครับตอนนี้เริ่มกัดเป็นชมพูแล้ว เดี๋ยวเราคงจะต้องปล่อยให้สุดกว่านี้ ว่าเขาจะออกไปในทิศทางใดนะครับ สำหรับ ลูกไม้ของรังบอนคอนหวัน ผมผ่าทำจำนวนไว้แล้วนะครับ รอเปิดตัว ยังไม่รู้ว่าจะชื่ออะไรดี มาชมถัดมาอันนี้เพชรสุวรรณโชติ เพชรสุวรรณโชติครับ เป็นบอนด่าง ที่ยอดนิยมและ แรงมากในปี 64 นะครับ เพชรสุวรรณโชติ เพราะว่าเขาด่างสวยจริงๆลักษณะการด่างนะครับแล้วก็เม็ดกระจายทั่วเลยนะครับ ข้างในนี้คือ เพชรเกล็ดมณี นะครับ อันนี้รู้สึกว่าผู้ถือสิทธิ์จะเป็นคุณเจนจีลา ใบสีบางแสน นะครับ เพชรเกล็ดมณีในนี้เศรษฐีพันล้าน ของรังบอนคอนหวัน รังบอนคอนหวันนี่ต้องเศรษฐีพันล้านเลย เพราะว่ามีแม่สวยๆจำนวนมาก นี่ก็จะเป็นแม่ อีกชุดหนึ่งนะครับ ตั้งแม่แล้ว อันนี้คือมงคลประถม มงคลปฐมนะครับ ไม้ด่าง สวย ต้นนี้เป็นลูกไม้ ลูกไม้รอทำจำนวน นี่ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันนะครับของรังบอนคอนหวัน นี้นี่ก็ สวยงามไม่แพ้ ใครเหมือนกัน เป็นใบไทยแต่ทรงยาวๆนะครับ บอนด่างมีหนอ ยังไม่มีนะครับ อ้อมีหนอนี่หนอหนึ่ง ลายก็ สวยงามนะครับด่างขาว มีสีเทาด้วย เม็ดแดงเม็ดชมพู คล้ายๆเมืองเกาะเกร็ดเหมือนกันแต่ว่า ใบคนละทรงกันครับ อันนี้รอทำจำนวนอยู่ มาถึงต้นนี้ ก็คือ ลูกไม้มาครับ ลูกไม้ด่าง ก้านเขียว ครับ ตู้นี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ ฝากติดตาม YouTube Channel รังบอนคอนหวันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook รังบอนคอนหวันตอนนี้มี TikTok อีกหนึ่งช่องทางคอนหวันคาราเดียมหรือรังบอนคอนหวันนะครับ จะมีเรื่องราวของบอนสี มาให้ทุกท่าน ได้ชมบอนสีสวยๆแล้วก็ เก็บข้อมูลความรู้ในการเลี้ยงบอนสีนะครับ แล้วก็จะมีบอนสีแบ่งจำหน่าย ที่หน้าเพจ Facebook นะครับหรือ ใครสนใจเมล็ดบอนสีและต้นบอนสี ต้นไหนนะครับ โทรมาติดต่อได้นะครับที่ 062 226 1462 หรือแอดไลน์ที่เบอร์โทรนี้เลยนะครับ หวังว่าทุกท่านคงมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีครับ สวัสดีครับ